ผมมีเรื่องสงสัยครับ คือ ผมสงสัยว่า ตรัสรู้คืออะไรครับ แบบพระพุทธเจ้านั่งใต้ต้นไม้แล้วก็นั่งเฉยๆเหรอครับ หรือว่า นั่งสังเกตตัวเองจนรู้ทุกอย่างเหรอครับ
อ่ะพึ่งมึงลองนั่งเฉยๆดูกูจะดูกูจะตรัสรู้กันได้ไหม ทำได้ไหมถ้านั่งเฉยๆตรัสรู้ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นั่งเฉยๆไม่ฟังอะไรเลยใครจะสอนอะไรกูก็นั่งเฉยๆไม่รับรู้อะไรกับสิ่งใครอันนี้เราจะสามารถเข้าใจความรู้นั้นได้ไหมย่อมไม่ได้อย่างที่เราพูดมาคำคำหนึ่งว่าหรือว่านั่งสังเกตอะไรอันนี้ใช่ พระเจ้าก่อนจะตรัสรู้เนี่ยพระองค์ทรงนั่งสังเกตอาการทุกอาการที่พระองค์กำลังเกิดขึ้นทางจิตว่าขณะเนี้ยความคิดหนึ่งเกิดขึ้นความคิดหนึ่งตั้งอยู่เดี๋ยวความคิดหนึ่งจะดับไปและอีกความคิดหนึ่งก็จะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็จะตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวก็จะดับไปพระองค์ทรงเห็นการเกิดดับของจิตของพระองค์เองว่า มันไม่เที่ยงว่ะเฮ้ยมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลามันไม่สามารถตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้นานเดี๋ยวสักพักมันก็จะเสื่อมสลายแตกทำลายไป พวกเราทุกคนมีการเกิดไหม มีพวกเราทุกคนมีวันแก่ไหม มีพวกเราทุกคนมีวันเจ็บไหม
มีครับ
มีพวกเราทุกคนวันหนึ่งเดินสู่ความตายไหมตายแสดงว่าชีวิตเราเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ไม่เที่ยงครับ
ไม่เที่ยงเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราทุกคนวันหนึ่งต้องเดินสู่ความตายเราทุกคนตายแน่ไหม
ตายครับ
ตายแน่แต่รู้เวลาที่แน่นอนไหมว่าตัวเองจะตายตอนไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แสดงว่าเวลาไม่แน่นอนนั่นแหละเรียกว่าอนิจจังมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีใครรู้ได้เลยว่าตอนไหนเราจะตาย ตอนไหนเราจะป่วยไข้รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้นี่แหละพระองค์ทรงพิจารณาสังเกตอากัปกิริยาอาการแบบนี้ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เคยมีมาก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไปทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวก็ดับไปเดินสู่ความแปรปรวนเสื่อมสลายแตกทำลายแต่มีแต่เราเนี่ยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างว่าเป็นอัตตาตัวตนของเรา เราเข้าใจว่า ชีวิตเนี่ยเป็นของเราเราเข้าใจไหมว่าชีวิตนี้เป็นของเรา เข้าใจแบบนั้นไหม
ชีวิตนี้เป็นของเรา
เราเข้าใจไหมว่าชีวิตนี้คือของฉันเข้าใจแบบนี้ไหม เข้าใจใช่ป่ะเรารักชีวิตตัวเองไหม
รักครับ
รักชีวิตตัวเองเราหวงแหนในชีวิตตัวเองไหม หวงแหนเราอยากตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองไหม เวลามีใครตอบสนองต่อความต้องการกับเราไม่ได้เราจะรู้สึกไม่พอใจเขาไหม เราอยากได้อะไรจากเขาแต่เขาทำอะไรให้เราไม่ได้เรารู้สึกไม่พอใจไหม
ครับ
ถ้าเราอยากได้อะไรจากเขาแล้วเขาสามารถทำตามความพอใจเราได้เราดีใจไหม
ดีใจครับ
นี่แหละเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น ยึดว่าเขาต้องเป็นแบบนั้นยึดว่าเขาต้องเป็นแบบนี้แต่เวลาถ้าเขาไม่ยอมเป็นไปตามความต้องการของเราเราจะถึงความทุกข์ร้อนใจเนี่ยเรียกว่าอัตตาตัวตนตัวกูของกู พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้สิ่งนี้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นความยึดมั่นถือมั่นที่เดินไปสู่ความทุกข์ เราทุกข์เพราะเราไปยึดว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันคือของของเรา อาจจะยกตัวอย่างกระโถนใบเนี้ยเป็นของอาจารย์ ถ้ากระโถนใบนี้หาย เราคิดว่าอาจารย์เสียใจไหม เสียใจ เพราะมันเป็นของอาจารย์ แต่ถ้ากระโถนใบนี้เป็นของอาจารย์ กระโถนใบนี้หาย พวกเราเสียใจไหม ไม่เสียใจเพราะอะไร มันไม่ใช่ของพวกเรา เราไม่ได้มีความยึดมั่นถือมั่นในกระโถนใบนี้ ดังนั้นใครเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้น เพราะไอ้สิ่งเนี้ยวันหนึ่งมันจะเดินสู่ความเสื่อม เรายึดในสามีภรรยา วันหนึ่งสามีภรรยาเดินจากเราไป เสียใจไหม เสียใจ วันหนึ่งเรายึดมั่นถือมั่นในพ่อแม่ของเรา แต่วันหนึ่งพ่อแม่เราเสียชีวิตไป เราทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจ เพราะความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก นั่นแหละเรียกว่าความทุกข์ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสรู้เข้าไปเห็นลำดับอาการเหล่านี้ ค้นพบจนเจอว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะใช้วิธีอะไรในการดับในการแก้ วิธีการดับการแก้ของพระองค์หลังจากพระองค์ทรงเห็นความทุกข์ทุกอย่างตามลำดับ ตั้งแต่เกิดยันจบ ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุด พระองค์ทรงเห็นทั้งหมดในทุกอาการ เห็นลำดับทั้งหมด แล้วทรงค้นพบหาวิธีว่าจะดับไอ้อาการเหล่าเนี้ยยังไงให้ไม่มีเหลือขึ้นมาอีกเลย พระองค์จึงค้นพบหลักที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์ 8 ย่อเหลือ 3 ศีลสมาธิปัญญา ย่อเหลือ 2 สมถะวิปัสสนา ย่อเหลือ 1 คืออานาปานสติตัวเดียว คือการดูลมหายใจเข้าออกแล้วเห็นการเกิดดับของจิตที่เกิดขึ้น เนี่ยพระองค์ทรงค้นพบสิ่งนี้ จนสามารถเดินมาสู่คุณธรรมจริยธรรมที่อาจารย์พ่อผู้สอนบอกไปเมื่อกี้เนี่ย ที่สามารถแก้ไขความทุกข์เราได้ในปัจจุบัน เนี่ยคือวิธีการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ประมาณนี้
ครับ ขอบคุณครับ